ใช่นะพูดดังๆ
อย่างนี้
ได้เลย
ครับหลานผม
ยิงกี่นัด
สองนัด
สองนัด
ครับ
ใส่
สาเหตุคือว่า <coughs> ปัญหากับแฟนผม
โอเค
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะตำรวจชุดสืบสวนและฝ่ายป้องกันปราบปรามสภ.ควนมีดอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานำโดยพันตำรวจเอกสราวุธเจื้องเต็มผู้กำกับการสภ.ควนมีดเข้าปิดล้อมและจับกุมนายมูชารัตน์หัสมานอายุ 56 ปีภายในสวนยางพาราข้างบ้านพักในพื้นที่บ้านต้นเมาหมู่ 7 ตำบลจะโหนงอำเภอจะนะหลังจากที่ก่อเหตุใช้อาวุธปืนลูกซองสั้นยิงนายอิดดาเระนุ้ยประเสริฐศรีอายุ 45 ปีหรือว่าเระซึ่งเป็นหลานเขยเสียชีวิตคาจุดรับซื้อน้ำยางสดในพื้นที่บ้านตรับเหนือหมู่ 11 ตำบลจะโหนงอำเภอจะนะเมื่อเวลาประมาณ 10 โมงเช้าของวันนี้ครับโดยถูกยิงเข้าที่กลางหลัง1นัดและศีรษะ1นัดหลังก่อเหตุนายมูชารัสได้ขับรถจักรยานยนต์หลบหนีกลับมายังบ้านพักเลขที่ 99 หมู่ 7 ตำบลจะโหนงครับซึ่งอยู่ในพื้นที่คาบเกี่ยวกันและหลบหนีเข้าไปซ่อนตัวในป่าสวนยางพาราข้างบ้านตำรวจได้เข้าปิดล้อมโดยให้ลูกช่วยเจรจานะครับสุดท้ายก็ยอมออกมามอบตัวแต่โดยดีจากนั้นนะครับได้นำตัวไปตรวจค้นที่บ้านพบอาวุธปืนลูกซองสั้นซุกซ่อนอยู่ใต้เบาะที่นอนจึงยึดไว้เป็นของกลางนะครับจากการสอบถามนายมูชารัตก็ ยอมรับสารภาพนะครับว่าเป็นคนยิงหลานเขยจริงโดยอ้างว่าไปยุ่งเกี่ยวกับภรรยานะครับอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับเท็จจริงยังไงยังไม่มีใครทราบโดยก่อนเกิดเหตุได้ไปนั่งดักรอที่จุดรับซื้อน้ำยางเมื่อนายอิดาเรหลานเขยขับรถจักรยานยนต์พาน้ำยางมาขายก็ชักอาวุธปืนออกมายิงทันทีครับและขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไปที่บ้านสุดท้ายก็ถูกตำรวจตามจับกุมได้นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะครับทีมงานตะพอและแต่สงขลาครับ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับส่วนผู้ก่อเหตุก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายไปใช้โทษใช้กรรมกันต่อไปครับ